เจ้าเบคอนนะครับ หลังจากที่ถูกลบไปจากหน้าร้านค้าใน Roblox ก็ได้ชวนเจ้า Noob มาเล่นกล้าม เพื่อจะกลับมาแก้แค้นผู้เล่นใน Roblox และนี่คือการแก้แค้นของเบคอนในเวอร์ชั่น Piggy bot หรือคนน่าจะคนมั้ง ดูท่าทาง อ๋อ bot ใช่ไหมอย่างนี้ bot เดี๋ยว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 มีสักไว้ที่แขนด้วย It free <laughs> บ้านก็เหมือน Piggy เลยนะครับ นี่เครื่องแม็กใช่ไหมเนี่ย รูปแบบคล้ายๆ Piggy เลย การเล่นก็เหมือนกัน แต่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากคุณยายหมูมาเป็นเบคอนกับอ้าวเพื่อนตก map อ๋อ นั่งเหรอ <laughs> คลานอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะ เวลามันจะหมดแล้วนี่1 นาที กุญแจฟ้าแล้วก็มีรถอยู่ข้างนอก อันนี้ลงจอดรถ โอ้โห รถหรูซะด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมเวลามันไม่ถอยหลัง ทำไมมันค้างอยู่อย่างนี้ เอ๊ะ แต่บอทมันควรจะตามเราไม่ใช่เหรอ แล้วเสียงแบบคุณยายด้วยนะ เอาเสียงมาจากเกมคุณยายใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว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 โอเค โอเค ตามละ ตามเราละ นี่ห้องน้ำ มีกุญแจ มีอันนี้ อ๋อ นี้ลงได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย หยิบมาสิ หยิบไม่ได้กุญแจสีแดง เป็นอะไร สีแดงมันข้างล่างใช่ไหมเมื่อกี้ ไปก่อนแล้วกัน สำรวจก่อนแล้วกันอย่างนั้น มีข้างบนอีกนิดนึง มี moonwalk ด้วย <laughs> เฮ้ย อย่าอยู่แต่ตรงนั้นได้ไหม ไปตรงอื่นบ้าง โอเค ข้างล่าง กุญแจสีม่วง นี่ไงกุญแจสีฟ้า อันนี้หยิบได้ แล้วทำไมสีแดงเมื่อกี้หยิบไม่ได้ ปิดประตู เรียบร้อย ต้องใช้อะไรอีก อันนี้กุญแจสีทอง กุญแจสีทองตู้เซฟหรือเปล่า อันนี้อะไรเนี่ย มีขึ้นอย่างนี้ด้วย เอาไว้ต่อปีนเหรอ ตรงไหนอะอ๋อ นี่นี่นี่ฮะ ที่ต่อข้างบน เวลาค้างอยู่1 นาทีตลอดเลย <laughs> แต่กุญแจสีแดงหยิบไม่ได้อะ ไม่รู้ต้องใช้หรือเปล่า ข้ามไปด้านนู้น อ่ะ วาง เฮ้ย วางสิ เอ้า มันไม่ยอมวาง ต้องเหยียบก่อนเหรอ ผมตกลงไปเป็นไรไหมเนี่ย มันไม่ยอมวาง อย่ามาพักสิเฮ้ย ต้องเดินไปเหรอ ออกก่อน ออกก่อน อ่ะ เหยียบนะ ปุ๊บ นี่ไง ต่อยัง ต่อแล้วใช่ไหม โอ้โห ต้องเดินผ่านอย่างนี้เลยเหรอ ไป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 กุญแจสีทองอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ถ้าเราไม่เปิดประตูนี้เราก็เข้างี้ได้นี่ ใช่ไหม มันเปิดตั้งแต่แรกหรือเปล่าหรือว่าปิดอยู่ ไม่แน่ใจไปไหนละ กุญแจทองตู้เซฟอยู่ตรงไหนยังไม่เจอเลย อันนี้คือวางแล้วใช่ไหม ที่ช็อตไฟฟ้าเหรอ โอ้จริงด้วยครับปืนช็อตไฟฟ้าอยู่ไหน เจ้า Noob มา test หน่อย ไปยืนเต้น <laughs> ไปยืนเต้นอยู่งั้นนั่นไงจะเต้นทำไมนี่ไงกุญแจสีแดงหยิบไม่ได้อะ เปิดห้องนี้ไม่ได้ครับกุญแจหยิบไม่ได้ ไปงู้นก่อน ด้านนี้ชแลงมางัดไม้ ชแลง เฮ้ยแต่แบบนี้ตกลงไปไม่เป็นไรชแลง เขาให้ไอเทมมาครบไหมเนี่ย มันหายไปไหนหมด กุญแจสีส้ม กุญแจสีม่วงชแลง ไม่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่อะไรเนี่ยกดได้ไหมไม่ได้ แสดงว่าบอทเกมนี้เขาทำมาแบบ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะนี่ชแลงโอเคชแลงมา เสียงคุณยายแล้วตัวเป็นนูบนี่หลอนนะ โอเคครับงัดตรงนี้มาไปห้องไหนอ้าว ห้องเดิมนี่ ยังไงก็ต้องใช้กุญแจแดงใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวงัดอันนี้ก่อน เนี่ยมันหยิบไม่ได้อะ หยิบไม่ได้ก็เปิดข้างบนไม่ได้ ก็ไปต่อไม่ได้ นี่เวลานับถอยหลังอยู่อ้าวคนละแมปกันเหรอ นี่ไงเจ้าเบคอน สวัสดีเจ้าเบคอนคนหรือบอทเหมือนจะเป็นคน เหมือนจะเป็นคนใช่ไหม นั่นมีเดินดักด้วยคนจริงด้วยโอ้โหมีแหลกมีแหลกกระโดดด้วยเดินไปด้านนี้ <laughs> คนแน่นอน 100% อันนี้ห้องคอม อันนี้ปิดอยู่โอ้โหแต่ละด่าน นี่ประแจมา อ้าวหยิบไม่ได้อีกแล้ว เอาติดผมติดอะไรเนี่ย อ๋อกับดักแต่หยิบไม่ได้หยิบประแจไม่ได้ก็จบเลยอย่างนี้ เบคอนก็มีนูบก็มี <laughs> สองตัวเลยเหรอ เหมือน Piggy ใช่ไหม Piggy ก็สองตัว หยิบกุญแจส้ม แต่ประแจหยิบไม่ได้ครับ ผมว่าเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนดีกว่าหยิบประแจไม่ได้ก็เล่นไม่ได้นะฮะ ผมมี cutscene ด้วย นั่งรถโรงเรียนมา โอ้เพื่อนเบคอนนายไม่ไปโรงเรียนเป็นอาทิตย์แล้วนะเนี่ย มัวแต่ไปเล่นกล้ามไง หวังว่าเบคอนจะโอเคนะ เบคอนไปเล่นกล้ามเพื่อนก็เลยไม่ไปโรงเรียน เบคอน spawn ตรงไหน กลางบ้านหรือข้างล่างหรือว่าที่ไหน กุญแจฟ้าลงรถมาก่อนเลยอันนี้อะไรเนี่ย แฉลงโอเค เจอสองอย่าง นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน คนหรือบอท ลงมาไหม ถ้าลงมาแสดงว่าคนนั่นไง เดี๋ยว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  เอาโดนตีได้ไงอยู่ข้างนอก แหลกเหรออ๋อมีเบคอนด้วย ไม่ได้มีแต่นูบ ไม่ต้องแอบเขามองเห็น เปิดนี่ก่อน แล้วก็มีข้างบนอีกใช่ไหม โอ้โห วางไว้เต็มเลยกับดักหนู โคบาเปิดตรงไหนได้อีก เฮ้ยอย่าพึ่ง ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก หนังสือใช้ตรงไหนข้างบนแน่เลยหนังสือตรงที่ประตูสีแดงแน่เลยครับ เราต้องหาประแจก่อน ว่าของมันวางมั่วแบบนี้บั๊กก็เยอะไม่ต้องกระโดดเพื่อน อันนี้ก็เปิดแล้วอ้าวกุญแจฟ้ากุญแจฟ้าอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มา โอเคเรียบร้อย กุญแจทองกับอันนี้ แต่ประตูห้องนี้เปิดแล้วนะฮะเพื่อนไปเปิดตอนไหนก็ไม่รู้ กุญแจทองเปิดตู้เซฟเป็นปืนช็อตไฟฟ้า ไม่จำเป็น มาตามมาตามมา ตามมา เนี่ยมันไม่วางอีกแล้วขอดูห้องนี้ก่อนอ๋อนี่ไงประแจกุญแจสีแดง ไอ้สีส้ม ห้องนี้ เอาเปิดแล้วด้วย เหลือแต่ อ๋อนี่ประแจมา ก็ประแจมาก่อน เจ้าเบคอนไปไหน อยู่ห้องนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่อยู่โอ้ <sighs> เล่นมาแอบอยู่ตรงนี้ เอ้ย respawn ได้เหรอ อ้าวได้อีกรอบหนึ่ง เล่นมาแอบอยู่ตรงนั้น มา ตกใจหมด กุญแจโอ้โหอยู่นี้เต็มเลย เดี๋ยวก่อนแสดงว่าเขารู้ว่าเราต้องหยิบประแจ หยิบมาเร็ว โอเคเรียบร้อย เหลือแค่กุญแจขาวนะครับ อ๋อ USB ด้วยใช่ไหม โอเค USB โอ้ของมันเยอะมากเลยนะเนี่ย แล้วหนังสือไปใช้ตรงไหนอะ เบคอนอยู่ไหน โอ้ ไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วเพื่อนไปยืนทำอะไรกันอยู่เนี่ย เนี่ยผมว่าตรงนี้แน่นอนน่าจะมีอีกห้องหนึ่งข้างหลังชั้นหนังสือ แล้วหนังสือหลายเล่มด้วยนะ ต้องหาประแจก่อนครับประแจอยู่ไหน ประแจไม่มี ประแจ ใครเจอประแจแล้วบ้าง นี่ไงเจอแล้วโอเค มาเลยประแจ เรียบร้อย เปิดตรงโน้นไปหยิบกุญแจฟ้าเปิดประตูลงรถแล้วก็เอาหนังสือไปใส่ที่ชั้น กุญแจฟ้าตรงนี้ กุญแจฟ้า อันนี้คือกุญแจม่วงเปิดข้างล่าง อันนี้มาก่อน เสียงอยู่ใกล้ๆแฮะ อ๋ออยู่ข้างบน มันดักข้างบนเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ลงมาก่อน เฝ้าอย่างนั้นได้ยังไงอะ เฝ้าอย่างนั้นแล้วจะไปยังไงล่ะเนี่ย มานี่ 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 เดินชนอย่างนี้บอดแน่เลย แต่ทำไม ฉลาดอย่างนี้เนี่ย รู้ว่าต้องมาดักตรงนี้ moonwalk มาด้วยอีก เฮ้ย มานี่ก่อน โอเค เรียบร้อย อ่ะฮะ ทีนี้เอาเสาไปวาง แล้วต้องตกลงมาข้างล่างอีก โอ้โห ไปตรงอื่นก่อนได้ไหมเนี่ย เบคอน เอ้ย เจ้านูบ วางไม่ได้เนี่ย เออ นี่แหละ เอ้า เอ้า เฮ้ย ทำไมรอบแรกวางได้ โอ้ เปลืองเลยนะเนี่ย อ่ะ หนังสือมา แล้วใครมันจะไปวางได้ถ้าเกิดไม่ตกลงมาอย่างนี้ คลิกไปก็ไม่วาง เราใส่ไปแล้วเล่มหนึ่ง เหลือกี่เล่ม โอเค สีฟ้าอยู่นี้ สีเขียวน่าจะข้างล่างมั้ง ไม่ข้างล่างก็กุญแจม่วงนะฮะ ผมว่ากุญแจสีขาวน่าจะอยู่ในนี้แหละ ยังไม่มีใครเข้าเลย นี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อย ยังไม่เจอ USB เลย USB น่าจะอยู่ในตู้เซฟสีม่วงอ่ะ นี่ไง โอ้โห puzzle จะเยอะไปไหน เหลือ USB ครับ USB เราต้องใช้กุญแจม่วง อ้าว เพื่อนหยิบไปอีก เพื่อนหยิบมายัง USB โอ้โห นี่ก็คือเกม Piggy ในเวอร์ชันเบคอนนะครับ บั๊กยังเยอะอยู่เลยอ่ะ เล่นลำบากนะฮะ ยังไงก็รอให้เขาแก้บั๊กก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ